จะให้เฮกับปุ้นกินปะอืม
อืม
ไปกับยาย กินผัก ถ้าคือกินกับปุ้นนั่นเองนะ ปักแทนน่ะตักเต็มถ้วยตีนไก่อะ
อืม
บักลุยข่อยบ่มักน้ำลาย
น้ำน้อย
อืมหากระปุ้นน่ะเต็มถ้วย หักมักก้อนเลือด
ๆอืม ซื้อได้ ต้มมาม่าก็พากันซื้อ
ไปเฮ็ดหน้ากระปุ้นบน ไปเฮ็ดกระปุ้นมัน อย่าขาดก้อนเลือดเนาะ เต็งจอยมาอยู่เต็งก็เฮ็ดสองสามเทื่อผู้ใด
อืม
ต้มข้าวปอไปเปียกกับต้มช่องสามเทื่อ ต้มข้าวเปียกมัน บ่ให้ขาดอันก้อนเลือด
ดูคนหนึ่งแก่รถน่ะ
ผักขาวทอง คุยกับมาผักขาวทองเพื่อจะเป็น
อืม
ตำหุงน่ะบ่ได้ขาด ไปไฟจอยไปเก็บผักอันนั้นพูนี่จอยเก็บเอาจนว่า
มามากระทินเนาะ
อืมยอดมะกะทินน่ะ จอยว่าชมชีเด้เนาะยอดผักเกษตรนะ
อืม
เฮียอย่างงามๆเอาไปเช็คโคกนั่น
อืม ส่วนมันบ่ยากเลยยาก
อืม เต้นกับแก้วอารมณ์เห็นว่าต้องหนักยางอยู่แล้ว
อืม
ไปหาให้ตาพันไปทำตาพัน อยู่พุ่นนั้นเฮา ตำกินกับสมศรีมัน
อืม
กินโลกให้ว่ามันสิกินน้ำเนี่ย โอ้ยกูกับแก้วลงแห้งติ๊กว่ะ แก้วลงแห้งในแล้วว่ะ
เออ
แก้วมะขามไผ
ไปยังชอ ไปยังชอไปซื้อยาดองเห็นไหม
มาถึงอ่ะ
อืม หัวชองเสือไปซื้อ
มา มายัง จัก มาอะไร
ส้มน้ำบะ
มายังวะ
ปากกูเขาตำใส่อัน
กล้วยวะ
กล้วยนี่
มาจะเล่นเป็น
อืม
และ
เมื่อเมื่อละมา
เน่าเน่า
น้ำกระปุ้นกะ ต้มปลาน่ะคือว่าน้ำบ่ไหลเอาเครื่องเอาหยังลงใส่เต็มหม้อ
อืม
ผมว่าจะตุกพริกมา
อืม ไปให้ละโงกกัน
อืม ขับไปได้ก็ได้กิน ชิมใส่อยู่หูนี่น้ำหลายๆ
อืม
เจอลงให้ แต่ก็พูดย้ำได้นะพิษกันตลอด
หันบ่เอาแล้วเพลงเนี่ย
มันว้าวแล้วนี่ติ๊บรอดหมดแล้ว อุ้ยกันแน่นี่นะ ใช่กันกับเอื้อยเลยใช่ปะ เห็นหน้ากับพูดแล้วกัน ก็ใส่หมอนี่ สุดท้ายเลย อืม มึงออกมานี่มึงจะเข้ามาอยู่ไหนนั่น นี่ไปหาซิมอยู่ฮันเดอร์มึงออกมาแม่เถอะ คุณนึกว่าจะได้น้ำข้นคุณนึกว่าจะได้น้ำลาย
อ่า
เขาไปชิมยัง ออกมาแม่เราอ่ะ กูจักได้มึงเขาไปชิมนะ ผ่านบ่ดอกกันไหม
ก็แล้วว่าอีกอยู่
คุณนายอยากได้น้ำข้นๆ ตัวนั้นนะ ห้อยเราบุกข้นก็ยานะ พยายามได้น้ำลายอยู่
อย่ากินหลาย
แก้เบิ่งในนะเตอ
หมอมันน้อยเราอ่ะ หมอใหญ่อ่ะ
ส้มโถมมาแล้วนะ แก้มึงกด นี่
ต้มข้าวเปียกกับว่าสองห่อ ง่ายกันค่ะ มีเทื่อหนึ่งเอาขาเลื้องมา แค่ก็รู้ เมื่อกี้มันไปแหกคือขาขาวเลยเนาะ
มันจะแข็ง
อืม แกก็ยามันเราอ่ะฉันยังไม่ได้ขาลายอ่ะ
อืม
ข้าวสีเขียวไปจากมัน
คนหนึ่งมาก
อืม มาเออเยอะ
เพิ่มมา
เออเอาไปไปนั่ง
ไปกันอย่างไปกว่า
อืม
ยังกินอยู่
นี่กับตาโตคือกันแต่
อืม
ตำหงนี่ตำคู่มือก็ได้
มักหน่วยบักใหญ่
อืม มักอะไรแล้วตำหงอะ เออ อืมตีนแกง ขับอยู่นอกไปหาเฮลโง่พักติ้วมันสิล่าวมาก
เออเอาจะมาแล้ว
นี่ในช่องกำ กินได้ชมชม ว่าเขากินน้ำแร่มันชมพวก ให้ได้ กินตอนมักติ้วได้เฮ้ย
อืม
ใช่ก็แม่คอย
ยานางเอ็มบ่ได้เอาได้กำเดียวนะ
<laughs> เนื้อกะ
อืม
ว้าวกำเดียวเขากำ มาแล้วก็พัวแล้วเนาะ เมียก็นั่งอยู่แล้ว เมียแกงนะเมียเค็มเผ็ดเค็ม
อืม